สวัสดีครับพี่น้อง เจมน้อย Official ครับ เมื่อไหร่กับฝึกรอดอเขาแล้วครับพี่น้อง โดนแดดอย่าแหกปากนะครับเนาะ ชีวิตรอดอ ถึกแดดวัดมือพี่น้องมือหน้าดำเพิ่นละ โอ้ยไม่เพิ่นละพี่น้อง มือแรกที่ แทบจะเมื่อยเลยพี่น้องถึกแดดตั้งแต่เช้ากัน ถึกแดดตั้งแปดโมงฮอด สิบโมง นั่งตากแดดอยู่พี่น้อง ตอนนี้กำลังกลับบ้านครับ แม่มาเอื้อยสิมาครับพี่น้อง ก็เลยแม่บอกว่าให้ไปซื้อปลาแล้วครับเนาะ ย่างกินมื้อแลง อืม ว่าแต่เฮาซื้อปลาอยากเฮามีเงินหรือบ่เนาะพี่น้อง เดี๋ยว ผมเดินทางครับพี่น้อง เดี๋ยวตอนนี้มาเติมน้ำมันนี่พี่น้อง สุดจัดโทรศัพท์บอก นะครับ ครับพี่น้อง เดินทางไปซื้อปลาครับวันนี้ ได้แล้วครับพี่น้อง สองโลแปด สองโลหรือสามโลแล้วครับ เอาไปล้างรถครับพี่น้อง เออ ไปครับพี่น้องมานี่ กลับบ้านครับวันนี้ไปย่างปลาถาเอื่อยนะครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเราเดินทางกันเลยครับ บักพริกพี่น้องเกือบลืม ไปกลับบ้านกันก่อนนะพี่น้อง โอ้เสียดายครับครับพี่น้องปีนี้ ว่าได้ไปเกี่ยวของหาเงินเลยครับ พลาดแห้งครับปีนี้ หาเกี่ยวแต่ย่ำบ้านนะพี่น้อง มันก็บ่ได้หลายนะครับเนาะเกี่ยวอยู่บ้านก็สิบกว่ามื้อแล้ว แต่ไปพุ่นก็ ครึ่งต่อครึ่งนะครับพี่น้องดีบ่ดีหลายมื้อกว่าอีก แต่พอได้เติมกันพอได้ใช้แน่ แม่นเอื้อยมาบ่พี่น้อง เนาะ เดี๋ยวเรา หันกล้องหลังเลยพี่น้องว่าเพิ่นมาแล้วบ่ โอ้ยบ่ทันมาอยู่พี่น้อง ยังบ่ทันมาอยู่ครับ อืม โอ้ย ไม่ไผอยู่เลยพี่น้อง เขาจะเอาไว้ใส่เนาะ แม่ แม่ ไม่ไผอยู่ครับพี่น้อง เดี๋ยวเราเปลี่ยนชุดครับพี่น้องถอดชุดถอดเกลือเขายังพี่น้อง ได้ยินแต่เสียงพี่น้อง อยู่ไส ใช่เหรอคน ยินแต่เสียงอยู่ไส โอ้ยผู้หนึ่งนำหาผู้หนึ่งมายืนแยกนี่นี่
โอ้ยแม่เห็นอยู่เจมันหิวของลงนี่แม่ก็ย่างมานี่ มันไผ
มันข่อยใส่แบต
แล้วของแม่ใส่ใส่โอ้นี่ มันไหลจะได้ตาสูเจม
แต่ว่าสิลักเอาอยู่
รักก็บ่ว่าดอกอยู่ละ
นั่นเด้พี่น้อง บ่ให้เงินในแสนพันหนึ่งนะ
บ้าก็ให้ตัว ทางสวนเขาตะมานี่เห็นว่าใส่ชุดทางสวนเลย
ใส่หก
สิปลูกผัก ฤดูหนาวแล้ว
เบอร์ได้เงินพันนั่น
ฮะ
จ่าย ไปจ่ายนี่ค่ารอดอห้าร้อยสิบบาท
เอาเงินเจมตัวเจ
ค่าปลาอีก สามร้อยกว่า
เสร็จแล้วก็ให้เงินพันไป
ค่าอยากค่ากินอีกร้อยกว่าพี่น้องค่าน้ำมันพร้อมเนาะ ประหยัดสุดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
อย่าว่าจังซั่นนะมื้อเช้าที่ขอร้อยหนึ่งให้ไปพันคือสิเบิด
อิหยัง เออค่ารอดออีก
ให้จักบาทให้จักบาทก็เอาเพิ่นว่าเด้
ค่า ค่า
ให้ไปใบพันพี่น้องเอ้ยอั่นบ่มีเงินหน่อยเพิ่นให้ไปใบพันไปซะ
ค่าค่ารอดอห้าร้อยสิบไงเออก็ห้าร้อยล่ะ แต่ ค่าน้ำมันน่ะร้อยหนึ่งเนาะเออค่าอยากค่ากินก็ร้อยกว่าบาทซะค่าเช้าบ่ได้ข้าวเช้าบ่ได้กิน
บ่กินเองเฮ็ดให้กินอยู่บ่กิน
เนี่ย บ่กินจั่งใดกินจั่งใดพี่น้องเนาะมันบ่ทันแหม
น่ะ
มื้อนี้ก็โดนแดกเบิดมื้อ หน้าดำหมดเด้อ
โดนแดด โดนแดด
แดก
แดดยัง
ถูกซ้อมแล้วเข้าใจบ่
ยังคือถือสอบ
ถูกทำโทษนะ
ยังคือถือสำรวจ
เดี๋ยวเขาหาเรื่องทหาร
หาเรื่องแค่เนี้ย
ก็ธรรมดาแหละ
รอหลาย
ดำดำเบิด
เข้ามารอมาจาก
โอ้ยหาเอาเลย
อุ้ย
แล้วเก็บของครับพี่น้อง พี่น้องแน่ว่าถ่ายให้พี่น้องเบิ่งแหน่ว่าคือคือรอดอเป็นจั่งใด คือบ่พี่น้อง คือบ่ครับ มื้อแรกพี่น้องมันยังบ่ย่อยอยู่ แน่ ทหารก็ต้อง ดีครับ ไปละ เข้าสู่เลยพี่น้อง ย่างเลยบ่หรือย่างมื้อแลง สิย่างมื้อแลงบ่ ย่างมื้อแลงบ่ ว่าจะมาตอนใด ฮะ เดี๋ยวเอ่ยก็มาพี่น้อง
เจม
ฮะ
ไปนะ
ว่า อะไร อิหยัง ไปหยัง
ให้พูดให้กิน
วุ่นเอาเงินมาติเด้อ
เงินเจมเด็
เงินหยัง
เอาบ่สมองเงินพันน่ะ
ก็เบิดตัวเนาะ
เอามาก็สิเบิด
มันจักบาทจะว่า ฟังเอาเด้อ ค่ารอดอก็ห้าร้อยซะเนาะ ค่าปลาอีกสามร้อยซะ ค่าข้อยอยากข้อยกินค่าน้ำมัน สองร้อยเอ้า มันเหลือหยังข้อยถาม <laughs> ข้อยจกตื้มอีก เออ เนาะพี่น้องแม่นบ่ เคยยินบ่โดนแดกอย่าแหกปากถ้าแหกปากโดนแดกไม่หยุดอะ
ข่อยว่าข่อยอั่นสิประหยัด ใช้เงินมื้อละน้อยๆเบิดพันหนึ่งมื้อนี้
โอ้ยพี่น้องก็ปีละเทื่อแหมเนาะ โอ้ยจะคันผมก็มีเงินอยู่พี่น้องแต่จะให้ผมใช้เองผมจะ เอาเงินไสมาใช้ในมื้อต่อไปแม่นบ่
ข่อยยังว่าข่อยสิประหยัดอยู่ประหยัดบ่ได้ติ
ใส่อยากใส่กินก็บ่ได้ขอแหล้วเนาะขอแต่ยามไปเรียนแม่นบ่พี่น้อง
เอา ไปซื้อเฮือนยายแสงเพชรเด้อบุญห่อหนึงก็น้ำตาลโลนึง
ปูนห่อหนึ่งกับน้ำตาลโลหนึ่ง เงินหกสิบบาท
ก็มีแต่เธอแหละกินเฮ็ดบุญไว้อั่นเบิดภายในมื้อเดียว
อุ้ยลาวให้ฟัง ข้อยกินโอ้ข้อยบ่กินดอกข้อยใส่สายเก่งเขาอู้แบบแน่น หายใจก็สิบ่ออกใส่
เจ้าของกินเก่ง
มันอ้วนอะพี่น้อง
แต่ของกินเก่ง
แต่ก่อนๆนี่มันพอดีครับบาดนี้ใส่อีกพี่น้องโอ้ย
ไปเล่นบัดนี้ไปเล่นไปไปไปซื้อบุญบ่บ่ต้องขี่รถแล่นเลย
ก็ไปอีกแล้ว
กิโลนึงเดียวหันตัว
มันสร้างบุญ
กิโลเดียว
น้องเว้า รอบสนามรอบเดียวก็สี่ร้อยเมตรก็สิตายเลยพี่น้อง เดี๋ยวไปซื้อบุญให้แม่นะครับเอาละครับพี่น้องตอนนี้เรา ท่าเอื้อยมากครับเนาะ จังอันนี้ครับอันนี้ เดี๋ยวไปขูดบักพร้าวซอยแม่ครับพี่น้องเพิ่นสิเฮ็ดบุญครับ เดี๋ยวเรารอเอื้อยเข้ามาเลยครับ
ไปแล้วยายมันอะไรมันอยู่ข้างมัน
ตะเอ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ ในโทรทัศน์ไม่หุ่นเบิ้งในหุ่น
<laughs> ทองกี้ฝุ่นเพิ่น เพิ่นซื้อใหม่พี่น้อง
ไปซื้อมาฝากให้
สื่อมาให้ยายน้อง
สวัสดีครับพี่น้อง
บ่ต้องจี้ตาเบิ่งละบาดนี้
พี่จะไหน
ซื้อโทรทัศน์มาฝากยายหรอ
เบิ่งเด้อเบิ่งวิธีเบิ่ง
ใส่มามาอวดดู
เดี๋ยวมึงเคสีม่วงก็มึงเลยเดี๋ยว
ยิ้มบ่หุบเลยพี่น้อง
ไหนมันใส่ใส่เป็นนี่บ่แล้วว่าเบิ่ง
เอออะไรว่าเป็นจังหัดไปกินข้าวสักก่อนไป
เอ๋
แต่ของปิดปิดคลิปเลยก็ได้ต้องตัด
เออโอเค
จังหัดก็ได้ดอก
เท่าใดเครื่องนี่
ตัวนี้จักพอได้นี่
เท่าใดนุ่น
น้องถามว่าจักบาทนี่
อันนี้อะไรวะ สิบเอ็ด Pro Max จำบ่ได้เว้ย แต่ Pro Max มันก็
อื ม
ยิ้มไหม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  เพื่อนยายมันก็ได้โทรทัศน์ใหม่พี่น้อง
เอาขนมจกมาเตรียมของแถมหมดนี่
ซื้อกล่องเลย บอกคุณกินเบิดสองกล่อง
ไม่กินไปสองกล่องละ
ได้อยู่
เป็นแสน
มีแต่เพิ่นพากันได้ของใหม่พี่น้อง มีแต่คนได้ของใหม่ ของ บักหลาอยู่ไสล่ะฮึ
โอ้ยมึงได้ไหม
<laughs> เบิ่งเบิ่ง YouTube ก็ได้บ่โทรทัศน์ตัวนี้
ได้มึง YouTube ก็ได้
โอ้ขนาด
เบิ่งไลฟ์สดก็ได้
น่ะ
ธรรมดาจะดีไหมล่ะ แล้วลองเองกำลังหาวิธีสะท้อนหน้าจอ
อีใหญ่บักนอนน่ะบาดนี้
เบิ่งอันเจม
ไม่ไม่ได้เบิ่งคลิปเป็นอยู่ที่
ม่วนม่วนเนาะ
เจ้าเล่นได้เนาะนั่นน่ะ
เพิ่นหน่อยเป็นหมู่กัน
อยู่พร้อมหน้าพร้อมตาเลยแม่น
คนเบิ่งมาเบิ่งคือมาได้
คือไง
เจ้าคือบ่ย่านพวกนี้
โอ้ยมันก็ได้อยู่
เปิดแล้วเนาะเปิดแล้วเนาะ
เอื้อยเพิ่นก็เบิกใหม่เด้พี่น้องเบิกโทรศัพท์ใหม่พู้นเดะ
โอ้ยมันหลุดสองคนหลุดสองคนมากัน
เอื้อยอ้าย
อืมเดี๋ยวว่า เบิ่งเด้อไปนี่นะเมื่อกี้เบิ่งเบิ่ง
เฮ็ดเองก็บ่มีจักอย่างเลยต้องเฮ็ดเองเบิด
เดี๋ยวให้มาลงหน่อย
นี่เบิ่งเด้ออย่าฝ่าเบิ่งเด้อ
ลงแล้วบ่นี่
เดี๋ยวเราไปอาบน้ำครับพี่น้องเบิ่งไง มีแต่แมงไหม้พี่น้องโอ้ย ไปอาบน้ำครับบัดนี้ หากินข้าวจักหน่อย นะครับเนาะตามเพิ่นเว้ากันนะครับพี่น้อง ไปเลยครับ จักพากันเฮ็ดหยัง
พากันเฮ็ดหยัง
แล้วก็หาจอย
<laughs>
หาวิธี
งมดูซาวโทรทัศน์อีกตอนนี้
คู่มือมันบ่มี บ่มีบอก หาว่า
เดี๋ยวไปคั่วนะครับพี่น้องอัน หอมปลานะพี่น้องพอเพิ่น ย่างปลาไปสุกเบิดแล้วล่ะ
สุกแล้ว
เป็นไงอาการฉีดวัคซีนเข็มสองมา
ปูไข่ อืม
<laughs>
ไข่กินเลย
หมู่เขาบ่ใส่เสื้อแขนยาว ใส่เสื้อแขนยาว
น้ำ น้ำมาเส้นไว้แต่ว่า
<laughs> โอ้ยเนาะ
เข็มสองเข็ม
ข้อยเป็นคนที่หนึ่ง ไปรอดออีกสั่นบ่โทแหล้ว ถูกแดดอีกบ่จักพี่น้อง ครูฝึกก็โหดคักปีนี้ มันดีแต่ บ่ได้ฝึกครบสิบสามมื้อนะครับพี่น้อง ไปแค่สี่มื้อก็แค่ส่ำไปรายงานตัวครับบ่ได้มีหยังหลาย แต่ว่า ก็ถูกแดดคือเก่าแหละพี่น้อง แนวเขาฝึกเรียนทหารนะครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ตากแดดแต่เช้า เท่าบ่ายมับ แล่นอยู่สองสามรอบมื้อ จักเท่าใดโลแล้วมื้อนี้นับใส่กัน ผมแนวคนเตะแต่ตะกร้อเนาะพี่น้องไปแล่นมันก็โอ้ย คักมันครับ เบิ่งหน้าตาอาหารเอาติพี่น้อง เด้ ทาโกยากินะครับเนาะ บ่พากันกินข้าวบ่
เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะไม่กินข้าวไหม
โอ้ โอ้ นักมวยเด้อพี่น้อง มวยแต่กับผมนี่แหละฮอนฮอนล่ะฮอน
เอาอาหารเด็กก่อนครับ
นี่
เอ๊ะ
<laughs> บ่กลัวแล้วพี่น้อง หลายกล่องนะครับเนาะ
แม่ตัวในของเลยมาไป
ตัวหยังโอ้ตัวนั่งบ่ตอนนี้ก็ พากันนั่งท่าเอื้อยอ้ายนะครับเนาะพากัน เว้าเล่นเว้าหัวกัน
โอ้ยเหงื่อทางเลยว่าที่เพิ่นจะเริ่มเพิ่นฉีดยาเข็มสองมาเพิ่นไข้
เออ ที่เรียกว่าหนาวสั่นเอาไปมาร้อนบาด
กินยาเขา
ยาวอีก เขาเต็มตู้พี่น้องเลย
โอ้ยเต็มกูมือแหละบ่เจมจะพี่เลย
ในทั้งปีเลย
โอ้ยอันพี่หย่อนบุญไม่ได้เลยนี่
นะอ้วนอ้วนพี่น้องกอดบ่หูเมียโอ้ยลูกชายก็บ่เคยอ้วนมานี่จักเที่ย สร้างเป็นแต่พ่อก็กำบ่หูสองมือยังกำบ่หูเลยพ่อก็ได้
เนียงเต็มคอเลย ครับพี่น้องตอนนี้ กินข้าวแล้วครับบัดนี้ หิวข้าวแล้วครับ นั่ง
อยากมาเลยจ้า
นั่งอ่านกินปลากับผัวสองคนจังว่าจอยเบิดเลย
หัวกระโหลน
ตายยังไงเนี่ย
กี่กี่ว่าหัวคือหล่นนู่นนะ
ควรจะเจอปลาจ้ะ
เอากินข้าวครับพี่น้องมานี่
ไปมาพากันนั่งเลย
เอาละครับพี่น้องตอนนี้เราก็กินข้าวที่เรียบร้อยครับ
แล้ว
กินแล้วครับ
ตอนนี้นะคะพี่น้องกาเวลาสามทุ่มยี่สิบห้านะคะ คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งกด subscribe ให้ช่องเจมนะคะ เจมส์ Official นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งเพื่อรับแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากพวกเราด้วยนะคะทุกคนแล้วคลิปนี้น่ารักปันเดราตรีสวัสดิ์คืนนี้ลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ
กิ้ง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 